เนี่ยค่ะในบริเวณจุดศูนย์กลาง ของ ประเทศลักเซมเบิร์กนะคะเพื่อนๆ นักท่องเที่ยวค่ะ ลุงฮันดูแผนที่ ดูฟอร์รารี่กันนิดนึง <laughs> ไปเดินเที่ยวกันค่ะเพื่อนๆ อยากเห็นหน้าเจ้ไหมนั่นไงเจ้ <laughs> อยู่ในเงา เจ้ไม่อยากถ่ายวิดีโอ ถ้าถ่ายวิดีโอแล้วอาเจ้จะบวม อาเจ้ถ่ายรูปแล้วอาเจ้จะสวยเหมือนตัวจริงเลย What is this? Church or museum?
This is shown to the books
นี่น่าจะเป็นวังนะ
There was a book in Nederlands too or not?
ใน Relic in the Auto ลุงฮันเขาบอกว่าตรงนี้น่าจะเป็นศาลอะไรอย่างนี้สักอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ทำไมมันเหมือนวังจังเลยเนาะ เป็นศาล หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ ใครอยู่ลักเซมเบิร์กรายงานตัวด่วนบอกอาเจ้ด้วยว่าตรงนี้คืออะไร แต่ลุงฮันก็ดูใน map แล้วอะเขาบอกว่ามันเป็นศาลนะคะเพื่อนๆนะ จะไปกันต่อค่ะ ถ้าไปปิดเราจะถ่ายรูป ไปกันค่ะเพื่อนๆ ทำอะไรเนี่ย เดินให้ถ่ายรูปเหรอ
Mommy, does he live there?
มันไม่มีมุมให้ถ่ายรูปเลยอะค่ะ เพราะว่า มาดูใกล้ๆกันสิโอ้ เพชรไม่ใช่เพชรมรกตค่ะพวกพลอยพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย พวกคริสตัลพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะร้านเนี้ย
Hier, 6 lepeltjes, €77.
เนี่ยน่าก็ทำมาจากหยกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
En kijk daar, €94.
ถ้าทำมาจากหยกจากอะไรอย่างเงี้ยร้านเนี้ย
€132.
โอเค ไปกันต่อนะคะ ตำรวจจับรถ <laughs> รถจอดผิดที่ค่ะ ไปกันต่อนะคะเพื่อนๆไป <laughs> แอบถ่ายรถค่ะ บ้านประเทศลักเซมเบิร์กนี่เหมือนการ์ตูนวอลต์ดิสนีย์เลยนะคะเพื่อนๆเอชอบชอบมันเหมือนในนิยายอ่ะมันเหมือนในความฝันเลยอะไรอย่างเงี้ย ตอนสมัยตอนเราเป็นเด็กนะเราชอบดู แบบว่าการ์ตูนวอลต์ดิสนีย์กับพวกอิคคิวซังอะไรอย่างเงี้ย พอเรามาเห็นประเทศลักเซมเบิร์กเนี่ยเหมือนเลย ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ นี่ไงคะเพื่อนๆเจอแล้ว เพื่อนๆก็จะเดินไปกับเอนะอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะคะ บางทีก็ มันเลี่ยงไม่ได้อะค่ะเดินไปดูไป เดี๋ยวเราไปดูสถานที่กัน นะคะ ที่โล่งๆอย่างเงี้ยนั่ง ดื่มกาแฟนั่งคุยกัน เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะ เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะเนี่ยข้างล่างมันจะเป็น ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยให้ลุงฮันไปดูซิว่าเป็นอะไร น่าจะเป็นโบสถ์เก่าแก่นะคะเพื่อนๆ เนี่ย church
The oldest church of Luxembourg.
อ๋อ อันนี้เป็นโบสถ์เก่า
The oldest one.
แก่ โบสถ์เก่าแก่ของประเทศลักเซ มเบิร์ก
He built in about 2,000 years ago, 1,000 years ago, nee, 2,000 years.
โอเค ไป
Almost.
We go in มักนะ
Yeah.
ไปข้างในกันค่ะเพื่อนๆ ไปดูซิว่ามีอะไรมั่ง เพื่อนๆคะ เข้ามาดูโบสถ์กันนะคะ โบสถ์เก่าโบสถ์แก่ของที่นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ โบสถ์เก่าโบสถ์แก่ เป็นรูปภาพที่เขาเหมือนบ้านเราก็แกะสลักอะไรอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆนะ เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ยโบสถ์เก่าโบสถ์แก่ของ ฮะ
First 2,000 years ago.
อ่าฮะ
Yeah.
อ่าฮะ
Kijk, this was 2,000 years ago and this is now. You see?
อือฮึ
And I know.
เดี๋ยวเอจะทำบุญนะคะทำบุญเผื่อเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ โอ้เพื่อนๆคะดูในโรงสิคะฮันวันนี้เดิน
Yeah, that's a building thing.
ฮะ
That's a building.
What we do?
It's not real.
Yeah, not real.
No.
นี่เป็นรูปปั้นที่เขาจำลองมาให้ดูนะคะเพื่อนๆ Can you take money? I can you hold I take money. What he say? What?
Nee, wacht even. €2 for 3 days.
What the
He will burn 3 days.
2 euro
€2, yes.
for Ik wil een deze vraag.
Yeah, €2. And he will burn 3 days, okay?
En twee mensen 4 euro.
Yeah, €4, two people.
I am. Oh, kom. Hier. ถ่ายอะไรก็ไม่รู้เนาะลุงนั้น โอ้ มา ทำบุญมาฝากเพื่อนๆนะคะ เฮีย Ik ben hier, jij bent hier. นี่
You make me kapot.
<laughs>
Glazen pink.
Not bad, not good. มา come.
Go out.
Come. Play.
Go out.
He not go. Don't talk good thing. Not talk bad thing. Don't go thing. Play. Play. I sleep. เพื่อนๆ What I must do? What I must do? เอาบุญมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ไปกันต่อค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่ของลักเซมเบิร์กนะคะ นี่ เห็นไหมคะ อันนี้เนี่ยพิธีล้างบาป ไปกันต่อค่ะ นักท่องเที่ยวมาเต็มเลย ออกมาข้างนอกแล้ว เดี๋ยวไปดูวิวกันตรงนี้นะคะเพื่อนๆ มาค่ะ ออกจากโบสถ์เสร็จแล้วก็เดินมาตรงนี้กันนะคะ มันจะมีแบบว่าวิวให้ดูนะคะเพื่อนเนี่ยนักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวเขาจะซูม เดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปให้นะ เห็นไหมคะ ไปกันต่อค่ะ ไปกันค่ะ เพื่อนๆ ไปดูวิวกัน นี่เรามาดูเมืองลักเซมเบิร์กกันตรงนี้ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหม เตอ สูงมากเลยนะคะ เป็นแบบว่า อันฝั่งนู้น เพื่อนเห็นไหมคะ เนี่ย
Schießschachten der Kasematten sind, die natürlich
เนี่ยลักเซมเบิร์กเขา
Die waren vorher kleiner.
เนี่ยค่ะ
Obwohl die Stücke
นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ลุงฮันนะ ฮัน I will photo. That's done. Yeah. Okay, Bob. Here, oh, a little bit. เออยายคะยายรีบเดินนะคะยาย เดี๋ยวยายจะติดช็อตมานะคะยาย มาค่ะเพื่อนๆมาดูกันต่อ เดี๋ยวเราก็จะมาดูวิว ฝั่งนี้กันนะคะ Sorry, sorry. เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยเขาลงไปดูกัน เนี่ยตรงมุมนู้นน่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เห็นไหมจะมีคน เข้าไปในถ้ำนั่นน่ะ คิดว่าน่าจะเป็นกำแพงเมืองสมัยก่อนของลักเซมเบิร์กเขานะคะเพื่อนๆ เนี่ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนอย่าลืมถ่ายรูป เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ คือเอพยายามจะให้แบบว่า ดูให้แบบว่าชัดๆเลย เพราะว่าไม่อยากจะหมุนกล้องเยอะเดี๋ยวเวียนหัวกัน นะคะ จะมามุมนู้นก็จะเป็นแบบสะพานเพื่อนๆเห็นไหม มุม ตาคะตาขยับหน่อยได้ไหมคะหนูจะถ่ายตรงนี้ได้ไหมคะ <laughs> เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม ตาเหมือนแกจะรู้เลยว่าเราถ่ายรูปแกรีบเดินเลย นะคะเพื่อนๆ พักสักครู่นะคะเดี๋ยวเราไปทางนู้นกันต่อเดี๋ยวเราไปทางนู้นกันต่อนะ เนี่ยเดี๋ยวเราไปทางนู้นกันต่อ นี่เฟิร์สเฮียรุนเดนวิกาดา เนี่ยค่ะเพื่อนๆมันก็จะมีทางลงให้เข้าไปในถ้ำตรงนู้นน่ะ เนี่ยเข้าไปในถ้ำตรงเนี้ยค่ะ ถ้ำตรงเนี้ยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปบุกถ้ำกัน <laughs> ไปกันค่ะ ไปดูกันใกล้ๆนะเดี๋ยวเราจะไปตรงจุดนักท่องเที่ยวกัน เนี่ยประเทศลักเซมเบิร์กค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเอจะข้าม ไปฝั่งนู้นไปถ่ายให้เพื่อนๆดูแป๊บ ตรงนี้มีรถด้วยนะคะต้องระวังรถนิดนึง นี่ฝั่งนี้ ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะอันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งของกำแพง เมืองนะคะ นี่สวยไหม ไปเลยเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ พักกันสักครู่นะคะ ลุงฮันแกยืนรออยู่ฝั่ง เนี่ย มาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูวิวกัน ดูวิวรอบเมืองลักเซมเบิร์กกันนะคะ เพื่อนๆ อัด
There, it's not so much people, I like.
อย่า
There, maybe 100 people. Yeah. Yeah. Oh, sorry.
ลุงฮันแกหงุดหงิดค่ะเพื่อนๆ
Yeah.
ลุงฮันแกหงุดหงิดค่ะเพื่อนๆคนเยอะ แล้วแกหิว น้ำ แกก็ไม่เคยเตรียมอะไรเลย <laughs> แกจะต้องรอให้เอ๋เตรียมให้แกหงุดหงิดแกไม่อยากไปคนเยอะๆแล้วแกร้อนด้วย <laughs> แกก็แป๊ะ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 แกบลาบลาบลาใส่เอ๋ ฮะ หน้าตีไหมล่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ รอบๆตัวเมืองลักเซมเบิร์กก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ย เดี๋ยวไปขึ้นไปดูอันนี้กัน ขึ้นไปดูวิวกัน นี่ พอขึ้นมาดูวิวปุ๊บ เนี่ยตรงนี้ค่ะ ที่เราเข้าไปดูโบสถ์กันมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ นะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเนี่ย นะ แล้วก็จะเดี๋ยว จะวนให้ดู นะคะ นี่เห็นไหม เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ นะ แกลุงฮันแกชอบไปคนไม่มีคนอะไรอย่างเงี้ยแกชอบไปแต่ถ้าคนเยอะๆแล้วแกหงุดหงิดครับเพื่อน นะ ฮัน
Ja.
ปอบ
Hallo.
ตรงนั้นเดี๋ยวเราจะรถทัวร์นะคะเดี๋ยว
Maar wij zijn komt niet voelen en listen Pink.
พาเพื่อนๆมาเข้าถ้ำค่ะ เดี๋ยวไปเดินดูสิถ้ำกำแพงเมืองเป็นยังไง โอ้วิวตรงนี้ก็สวย I think both fun Bob นี่ก็สวยนะคะเพื่อนๆเห็นป่ะมุมเนี้ยก็สวย เห็นไหม มาดูผึ้งก่อนดิ ผึ้งเขาตอม ผึ้งเขาตอมนะคะเพื่อนๆ เห็นเปล่า อย่าแตะอย่าต่อยเขานะผึ้งจ๋า สวยไหม ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ลักเซมเบิร์กนะคะเพื่อนๆ
Wunschgekettete des den Namen ihres Mannes unter ihr Gehört meinem Mann nicht.
มี
Habe ich der Frau gesagt, das kam noch aus den Zeiten,
อันนี้
aus den Anfängen der Informatik, da haben wir die Güter des Mannes, die Güter der Ehefrau und die gemeinsamen Güter unter einem Namen kassiert. Das war noch, als wir die alten dicken Bücher hatten.
Thank you.
Na? Und da habe ich geschrieben, sie waren und sind noch immer Besitzerin, alleinige Besitzerin. Nur damals konnten wir das durch die Informatik nicht machen. Ich stelle aber fest,
นี่ เรามาดูอีกฟากหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ
schlechten Juristen beraten worden.
ฟากที่เราถ่ายตอนแรกอ่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้
So.
นะ Sorry.
Parlez avec moi.
ไหมคะ โอ้ ข้างล่างเขาปลูกพวกสวนผักสวนอะไรกันด้วยค่ะเพื่อนๆ เห็นปะ เนี่ยจะเป็นแหล่งน้ำเลยเห็นปะ เนี่ย มีสวนผักสวนอะไรปลูกด้วยนะ ตรงนู้นก็จะเป็นเข้าไปในป่านู่นน่ะ เห็นปะ น้ำจะไหลเข้าไปตามป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้างบนก็จะเป็นสะพานเห็นปะ เนี่ยข้างบนเนี่ยก็จะเป็นสะพานนะคะ เราไปกันต่อนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ เนี่ยที่เราถ่ายแต่ไกลกันมาเมื่อกี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ เห็นปะ เนี่ย ลุงฮันแกไม่เดินมากับเอนะคะ แกไปนั่งกินกาแฟแล้ว เพราะว่า แก บอกว่าคนเยอะ แกไม่ชอบ แกหงุดหงิด ฮะ เขาเข้าถ้ำกัน เอก็เลยเดินมาถ่ายให้เพื่อนๆดูคนเดียว ปล่อยให้ลุงฮันแกดื่มกาแฟ แกงงแงค่ะ <laughs> เหมือนเด็กเลย ที่รักฉันไม่ไหวแล้ว ฉันร้อน ฉันไม่ชอบคนเยอะ แกเคยตัว แกเคยอยู่แต่ใน ที่สบายๆอะไรเงี้ย แกไม่เคยลำบากไง เพราะฉะนั้นแก จะไม่ค่อยทนร้อนทนฝนเท่าไหร่ แต่ทนหนาวได้อย่างเดียว <laughs> ไปกันค่ะเพื่อนๆ ไปกันต่อนะคะ รถที่จะไปเที่ยวชมรอบเมืองกันนะคะเพื่อนๆ เนี่ยรถที่จะไปเที่ยวชมรอบเมืองกัน เป็นรถราง นะ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันนิดนึงนะคะ เอ๊ะ ตรงนี้มันเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเพื่อนๆ อ๋อ มันต้องซื้อ มันต้องซื้อตั๋วเข้านะ ซื้อเข้าป่ะ เพื่อนๆคะ คนเยอะสักขนาดนี้เลย ไม่ได้เข้านะคะ เอไม่ได้เข้านะคะ เดี๋ยวเอออกไปหาตรงนั้นดีกว่า เดี๋ยวไปนั่งรถทัวร์รอบเมืองกันดีกว่า นะ เพราะว่า คนเยอะ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ละมั้ง เป็นถ้ำอะค่ะ เนี่ย ไปแล้ว เดี๋ยวมาดูมาลอดดูตรงนี้หน่อยนึง ลอดดูตรงนี้หน่อยนึง ลอดดูตรงนี้หน่อยนึงสิ ลุงฮันตอนแรกแค่อยากเข้ามาตรงนี้หรอกเข้ามาทำไมที่รักมันเย็นดี <laughs> ลุงฮันตลกตลก ที่เดิมค่ะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่กดติดตาม และ Subscribe ครัว ออลแลนด์แดนหรรษา By Pink นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ